สวัสดีครับนะครับผมนะครับก็นะครับผมเจอเจอกัน นะครับอีกนะครับผมเช่นเคย นะครับกับการรีวิวสินค้านะครับผมมือสองจากทางร้านคมออดิโอนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับผมลูกอีสาน พันข้าวเหนียวนะครับจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราจะอัปเดตสินค้านะครับก็คือช่องทางเพจ นะครับเพจก็คมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเราจะรวบรวมนะครับในอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับมือสองไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับหรือว่าจะเป็น mixer นะครับผม crossover อี คิว นะครับประมาณนี้นะครับผมมีมือหนึ่งมือสองจำหน่ายนะครับสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งมุมขวามือนะครับถ้ามีสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับผมคลิปก็จะได้เด้งขึ้นนะครับในมือถือของสมาชิกเนาะนะครับส่วนการรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมเราก็ยังคงรับซื้อเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย นะครับเพียงแค่ท่านส่งรายละเอียดเพิ่มเติมส่งในส่วนของราคานะครับมาในทางไลน์ได้นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับไลน์ก็จะขึ้นชื่อว่าคมซาวเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม K O M S O U N D นะครับคมซาวเดอร์นะครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับมีสินค้ามือสองเข้ามานะครับแต่เป็นสินค้ามือสองที่สภาพสวยมากนะครับตัวนี้เป็น power amp นะครับถือว่าเป็นแบรนด์นะครับแบรนด์ดีแบรนด์มาตรฐานนะครับฝีมือคนไทยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ เอ็น พี อี นะครับหลายท่านก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย เป็น Class เอ บี หม้อแปลงคู่ นะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วได้ channel ละหนึ่งดอกนะครับสิบห้านิ้ว channel ละสองดอกถึงสามดอกนะครับผมขับได้ทั้งเบสขับได้ทั้งกลางแหลมนะครับผมวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้เป็นวัตต์จริงนะครับผมสี่โอห์มอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแต่เป็นวัตต์จริงวัตต์เต็มแน่นอน นะครับสภาพโดยรวมภายนอกก็ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สำหรับแท่นนี้นะครับทั้งฝาหลังตัวเครื่องอะไรต่างๆนะครับนอกในเดิมหมดนะครับยังไม่ได้เคยผ่านการทำสีมาเด้อนะครับอ่ะนะครับสำหรับท่านใดที่มองหา power amp ราคารากหญ้าใช้งานแบบทนทานนะครับแนะนำแบรนด์นี้เลยนะครับ เอ็น พี อี นะครับพี่น้องมือใหม่เราที่เพิ่งจะหัดเล่นเครื่องเสียงนะครับไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับผมเสนอเลยแท่นนี้นะครับรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เราจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงนะครับนี่คือปัจจัยหลักสำคัญนะครับที่เราจะ แนะนำสินค้าก็คือเป็นการทดสอบนะครับให้เห็นก่อนนะครับว่าการใช้งานของตัวเครื่องปกติดีใช้งานยังสมบูรณ์แบบนะครับก่อนที่สมาชิกจะได้รับแท่นไปนะครับนี่ยังสวยๆนะครับ อ่ายังสวยๆเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังของรุ่นนี้นะครับจะเป็น อ่าในส่วนของเอาเป็นแจ็คสายสัญญาณก่อนนะครับตัวสัญญาณ input ตัวนี้มีแค่ jack phone เด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนสวิตช์โหมดมีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับผม parallel นะครับแล้วก็ bridge นะครับอ่าแล้วก็มันจะมันจะมีไฟโชว์นะครับผมโหมดแต่ละตัวนะครับว่าเราตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่เนาะนะครับ ส่วนเรื่องนะครับผมสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวเสียบก็จะมีทั้ง Speakon แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีทั้งดำแดงแบบนี้นะครับก็เลือกใช้งานได้ตาม อุปกรณ์ท่านมีได้เลยเนาะนะครับผมสวยๆนะครับแท่นนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน นะครับถึกทนเลยนะครับผมรับประกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมานะครับเปิดให้ชมไส้ในกันนะครับพอดีแกะน็อตไว้แล้วเด้อนะครับสักครู่นะครับ รับประกันว่าเดิมๆแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับฝุ่นยังไม่ได้เป่าเลย นะครับ นี่เลยนะครับหม้อแปลงนะครับผมสองลูกใหญ่ๆเลย นะครับผมแยกทำงานอิสระซ้ายขวานะครับผมบอร์ดเดิม capa เดิม นะครับ ตัว ที อาร์ ครับผมยังเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับแท่นนี้ นะครับงานคุณภาพเลยนะครับใครได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับการจัดวางระบบระเบียบต่างๆถือว่าสวยงามนะครับ ตามสไตล์แอมบริษัท เอ็น พี อี นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็ ถือว่าเป็นแอมยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมที่ซึ่งใช้กันมาอย่างนานเลยทีเดียว นะครับถึงจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับแต่ความนิยมก็ยังถือว่า นิยมกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเครื่องไฟนะครับผมสายดนตรีสด นะครับผมงานมาตรฐานงานอะไรต่างๆนะครับผมรองรับได้หมดเลย นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวทดสอบแล้วกันนะครับผมผมทดสอบเป็น channel ละสองดอกเป็นสิบห้านิ้วนะครับข้างละสองดอกต่อโดยไม่ผ่านเครื่องปรุงเนาะนะครับอ่ะ ปึ๊บ แน่ อ่ะโอเคนะครับ delay ทำงานปกตินะครับเบื้องต้นเลยเสียงจี้เสียงฮัมตัวเครื่องไม่มี นะครับไฟสัญญาณนะครับผมสีแดงๆอยู่ที่โหมดของสเตอริโอนะครับผมแล้วก็มีไฟ on ทั้งสองข้างก็ขึ้นทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทดสอบนะครับซีกที่หนึ่งนะครับ พร้อมกันเลย โอเคนะครับเอาเป็นพอสังเขปแล้วกันเนาะนะครับวันนี้นะครับผมโรงเรียนเปิดเทอมแล้วครับพี่น้องครับนะครับหน้าบ้านตรงที่รีวิวนี่นะครับตรงข้ามกันเลยห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็เป็นโรงเรียนแล้วนะครับเอาเป็นทดสอบพอสังเขปให้กับสมาชิกเราแล้วกันนะครับผมเสียงดีนะครับขับได้ทั้งเบส แล้วก็กลางแหลมนะครับใครที่ชอบก็นะครับผมติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับราคานะครับผมแท่นนี้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับได้ Power Amp บริษัทไปใช้งานกันเลยนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทราคานี้รวมจัดส่งให้เลยนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้เลยแบบโอนเดอร์นะครับได้สินค้าสวยๆงามๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวเนาะนะครับผมฝากสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าอชอบนะครับก็สั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับยังไม่ถูกอกถูกใจยังไง นะครับผมก็ผ่านก่อนได้นะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกทั่วทีปทั่วไทย <laughs> นะครับผมขอให้ทุกท่านร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้จากลากันไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนนั้นนะครับผมฝากนะครับพี่น้องนะครับคอยติดตามด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ